เข้าวัยทองหรือยังคือหนึ่งคือการที่เราเนี่ยหมดประจำเดือนอย่างน้อย สิบสอง เดือนติดต่อกัน สอง คุณ ห้าสิบสอง ปีอายุเฉลี่ยของวัยทอง ตาคุณก็จะไม่ค่อยดีด้วยของอุณหภูมิในร่างกาย คุณก็จะมีอาการ hot flash กล้ามเนื้อคุณก็จะฝ่ออ้วนขึ้นด้วย อันสุดท้ายท้องผูกคุณเป็นวัยทองแล้วต้องทำยังไง หนึ่ง ออกกำลังกายแบบมีแรงต้านเลี่ยงการกินอาหารแปรรูปทุกอย่างเลยแล้วเราจะแก้ยังไงก็จะมีพวกสมุนไพรหรือสารสกัดที่มันเอาไว้ใช้บำรุงวัยทองถั่วเหลืองออร์แกนิกสมุนไพร black cohosh ดองควายทีนี้ถ้าเกิดประจำเดือนหมดหนึ่งปีแล้วนะครับสิ่งที่คุณขาดไม่ได้เนาะก็คือเรื่องของวิตามินดีนะครับอาการขาดวิตามินดีมีอะไรถ้าในระบบสมองวิตกกังวลสองคุณอาจจะความดันสูงลอยคุณอาจจะติดเชื้อง่ายป่วยง่ายป่วยบ่อยหรือนะครับเรื่องของกระดูกบางกระดูกพรุนกระดูกหักคุณขาดวิตามินดีเนี่ยมันก็ทำให้คุณปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้วิตามินดีสามถ้าต่ำคุณจะมีอาการอะไรได้บ้างใครนอนหลับผิดปกติใครปวดหลังปวดกล้ามเนื้อหรือใครนอนหลับได้ไม่ดีวิตามินดีอาหารธรรมชาติกินได้จากที่ไหนเห็ดตาปลาแซลมอนไข่แดงกินแคลเซียมผิดชนิดทำให้เสี่ยงเป็นโรคหัวใจทำให้เสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมแล้วแคลเซียมอะไรคือแคลเซียมผิดแคลเซียมนั้นมีชื่อว่าแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นดูดซึมเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ในหลอดเลือดแดง สิบเปอร์เซ็นต์อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะตกค้างในไตแคลเซียมกินจากไหนกินจากอาหารธรรมชาติก่อนผักใบขี้เหล็กผักคะน้าผักแพวใบยอแต่อยากจะบอกงี้ว่าแคลเซียมอย่ากินเดี่ยวๆโดยที่ไม่มีวิตามิน ดี สาม เค สอง เพราะว่าวิตามิน เค สอง เขามีหน้าที่สองอย่างอย่างแรกช่วยให้กระดูกดูดซึมแคลเซียมกับอีกอันหนึ่งคือช่วยเก็บแคลเซียมที่ตกค้างแมกนีเซียมเนี่ยเป็นเกลือแร่ที่หลายคนไม่เคยได้ยินแมกนีเซียมเขาบอกว่าช่วยควบคุมเมลาโทนินและการสมดุลฮอร์โมนเครียดดังนั้นใครที่นอนหลับไม่ดีเครียดง่ายลองเพิ่มอาหารที่มีแมกนีเซียมแมกนีเซียมอาหารธรรมชาติผักใบเขียวเมล็ดธัญพืชอาร์ติโชกอาหารธรรมชาติสูตรบำรุงตาโอภาพข้างบนนี้นะครับวิตามินซีจากแหล่งธรรมชาติวิตามิน บี จากแหล่งธรรมชาติโอเมก้าสามจากปลาแซลมอนธรรมชาติ antioxidant จากเบอร์รี่ธรรมชาติสิบอาหารที่จะช่วยลดอาการท้องผูกเบอร์รี่ลูกพรุนนะครับเมล็ดเจียผักหลากชนิดถั่วลูกไก่ถั่วเหลืองแล้วถ้าเราบำรุงเชื้อในลำไส้แบบธรรมชาติเพื่อนๆก็กินพรีนะครับโปรไบโอติกจากภาพข้างบนนี้ถ้าคุณเหนื่อยง่ายมือเท้าชาคุณอาจจะขาดวิตามิน B วิตามิน B มันเป็นวิตามินที่ช่วยในการผลิตพลังงานเวลาเรากินอาหารเข้ามามันเป็น chemical energy หรือว่าพลังงานเคมีถ้าคุณเป็นวัยทองตัวนี้เลยทุกคน เอ็น Acetylcysteine คุณอายุมากสังเกตดูนะคุณจะเริ่มป่วยง่ายแล้วถ้าเกิดเราอยากจะสุขภาพแข็งแรงรีบไปหาแน็กมากินอยากได้สูตรแน็กและกัวซิตินพิมพ์ว่าแน็ก